หนึ่งคำที่ปิดกั้นความสำเร็จหรือการเติบโตของคุณรู้ไหมคะว่าคืออะไร นั่นก็คือคำว่าทำไม่ได้นั่นเองนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่คุณนะคะเห็นคนอื่นนะคะ มีบ้านนะคะสวยๆ มีรถหรูๆขับ มีเงินเยอะๆ มีเงิน 10 ล้าน มีเงิน 5 ล้านหรือ100 ล้านอะไรก็แล้วแต่คุณนะคะ อยากจะเป็นเหมือนเขาอยากจะมีเหมือนเขาอุ้ยดีจังเลย ฉันอยากมีรถหรูๆแบบเขาขับจังเลย ฉันอยากมีบ้านสวยๆอยู่จังเลย ฉันอยากมีเงิน100 ล้านเหมือนเขาจังเลยนะ นะคะ คุณพูดนะคะ แต่คุณมีเหตุผลว่า แต่ฉันคงทำไม่ได้หรอก แต่ฉันคงจะเป็นเหมือนเขาไม่ได้หรอกนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณมีคำคำนี้นะคะ อยู่ในหัวแล้วก็พูดกับตัวเองว่าฉันทำไม่ได้น้ำหน้าอย่างฉันเนี่ยนะ เรียนก็เรียนมาน้อยต้นทุนก็ไม่มีนะคะ คุณจะหมดพลังในทันทีนะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณบอกว่า อุ้ยเขามีได้ฉันมีได้ เขาก็คนฉันก็คนนะคะ เมื่อเขาทำได้ฉันก็ต้องทำได้สินะคะ คุณเห็นไหมคะว่าคุณจะมีแรงมีพลังขึ้นมาในทันทีนะคะ อย่าบอกตัวเองว่าทำไม่ได้ อย่าปิดกั้นนะคะ ความสำเร็จหรือการเติบโตของคุณด้วยคำว่าฉันทำไม่ได้นะคะ แต่จงบอกตัวเองนะคะ แทนไปเลยว่าฉันทำได้ เมื่อมีคนทำได้ ฉันทำได้นะคะ พี่จิ๊กเป็นกำลังใจให้ทุกทุกคนนะคะ